สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกันนะคะกับวายค่ะ ในช่องวายสาวสวยนะคะ วันนี้เราก็ จะพาทุกคนนะคะไปดูไฮไลท์วอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ ซึ่ง แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สาวไทยนะคะ พบเจอกับเกาหลีใต้นั่นเองนะคะ แล้วสาวไทยก็ชนะ 3-0 นะคะ ด้วยสกอร์ 25-11 25-22 แล้วก็ 25-17 นะคะ สาวไทยของเราก็เก่งกันเลยทีเดียวนะคะวายเป็นคนที่ชอบดูวอลเลย์บอลมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ในรายการ Nation League นะคะ แต่ก่อนเป็นรายการ World Grand Prix นะคะ เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Nation League ค่ะนะคะ ชอบดูค่ะนะคะ ดูเกือบทุกทีมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทีมสหรัฐ บราซิล จีน ญี่ปุ่น อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สาวไทยค่ะนะคะ ถ้ามีเวลาวายก็ดูนะคะ เพราะว่าก็ทำงานนะคะ ถ้ามีเวลาว่างนะคะ เราก็ดูนะคะทุกคน ดังนั้นนะคะ ก็เชียร์ไปด้วยกันนะคะ กับทีมสาวไทยของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็สาวไทยของเราก็เพิ่ง ได้เหรียญซีเกมมานะคะ ก็ก่อนที่จะมาแข่ง Nation League ก็ ไปแข่งที่ซีเกมมาก็ได้เหรียญทองนะคะ ก็ ไปป้องกันแชมป์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะไฮไลท์นะคะว่าจะสนุกจะมันขนาดไหนนะคะทุกคนเซตแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าจะ มันจะเหนียวขนาดไหน
Into this Young,
เซิร์ฟค่ะ
55 points. And she's the leading blocker for Thailand as well.
โอ้โห โดน บล็อกค่ะเกาหลีโดนบล็อกนะคะ
Contain work there, and she had plenty of time to measure that one up there, Park, and it's
ตบ อีกรอบค่ะ โอ้ โห ยัง รับได้แต่ รับล้นนะคะ โดนหรือ เปล่าโดนอีก
still come back. More good containing work.
รับได้ค่ะ ไทยก็เหนียวเหมือนกันค่ะ
Pornpun this time. Now, can they transition?
ตบ
It's a tough take.
ตบ โอ้โห
That's really nice work from Dahye,
ได้ไหมคะ ได้ไหม เป็นฝ่ายเราแล้วค่ะ
the libero.
ที่ได้ลุกนะคะ
Oh.
And again, a terrific dig.
เกาหลี เหนียวมากเลยนะคะ
Outstanding defense on both sides, and it
ไทยเราก็ไม่ยอม
Oh.
ค่ะ
ends as one comes off the block, and even Pornpiyonut
แต่ ต้องยอมนะคะ ต้องยอมให้เขาค่ะ
couldn't get that one.
ลูกนี้ต้องยอมให้เขานะคะ
Rally. Jeong Ah with the finish.
ต่างคนก็ต่างเหนียว ค่ะ แต่อยู่ที่ความแน่นอน
That was, and actually they have Supatra in the libero position.
นะคะทุกคน
They do sort of use both their liberos.
โอ้โห เสิร์ฟค่ะ เกาหลีเสิร์ฟนะคะ
It's a nice take.
ตบค่ะ ตบ โอ้โห
Ooh, did that take a touch on the way through?
ออกไหม คะ
Yes, it did.
ออกหรือได้คะ
Yes, it did from Ajcharaporn.
เหมือนจะทัดนะคะทุกคน เหมือนจะทัดเนาะเหมือนจะทัด
Had a weight on it. It's really good form.
ไปค่ะ
Arching back and just drilling that, getting a nice angle with Jeong Ah, the captain.
ลงนะคะ กลางบ่อเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่นะ คะ
Yeah, up against two blockers, but finds the hole nevertheless.
เชียร์ไปด้วยกันนะคะ
Chai will get that one.
โอ้โห รับ
But anytime you see the setter scrambling around like that, it's trouble.
ลูกแรกไม่ เข้ามือเซต นะคะต้องแก้ค่ะ
They do manage to keep it over, but this is
ไทย เราจะทำได้หรือเปล่าโอ้โห
chances all over the place.
ไม่เหลือค่ะ
The setter had so many options there.
ทุกคน ไม่เหลือ
They just need to get a bit of momentum, though, as well.
นะคะ
Towards the end of the set.
ไปค่ะ
Hye-min's take isn't the greatest.
ก็ยังไม่เข้านะคะ
What can she do here? No, nothing there, because once again the block is contained and they'll transition and go with the pipe attack.
โอ้โฮ มือเซตรับบอลแรก ไป ค่ะ
Big hit
ได้หรือ เปล่า
is picked up as Chatchu-on is denied.
รับให้ดี
A little duel at the net, and that comes back.
ค่ะโดนบล็อกนะคะ
And here's this is a tough take.
โดนบล็อก ค่ะ
Park Hye-min
รับค่ะ
isn't going to get a winner from there.
ตบค่ะทีนี้ ตบค่ะ
Great defensive work there from the Koreans.
ยังรับ ได้นะคะยังรับได้ค่ะ
And then there's another block, yet another.
โอ้โฮต้องยอมให้ไทยนะ
They just keep on coming as Park Hye-min is on the end of the wipeout this time.
คะ บล็อก ไทย เลิศมากค่ะ เป็นใครคะ หัตถยา
Last set, it was floating towards the net, and I feel as though the hitter was at a disadvantage against the blockers there, but
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นพิมพิช ยานะคะทุกคน นี่
just it really.
บล็อกลงไปเต็มๆเลยค่ะ มันนะคะ
Uh-oh.
อื้อฮืออ้าย
Uh-oh. Oh.
ผิดพลาดเองค่ะ เกาหลี
Cesar Gonzalez wants this first set to end.
เกาหลีผิด พลาดเองนะคะทุกคน
Solid start by the Koreans, but at 4-all, it just unraveled for them, and it was breakdown, meltdown, blocked out of it, and it was too easy for Thailand, who were never knocked out of a comfort zone here.
นี่ค่ะ ผิดจังหวะการผิดพลาดนะคะ ไม่เข้าใจกันนะคะ
You're exactly right.
สวยไหมคะ ไปค่ะเซต
The middle must commit with the middle.
2 นะคะ เซต 2 ค่ะ
Pornpun with serve.
โดนไหมคะไทย โอ้โฮ บล็อกได้ค่ะ
Containing block is there. They've got to start dealing with this block.
ไปค่ะ อ้าย
That might be one way to do it.
หยอด
A little dink attempt from Hee Jin.
ตบค่ะโอ้โฮ
That's come back as well.
รับได้เหนียวเหมือน
Another little dink, a little rip backside.
กันค่ะ โดน
Nothing doing there for Pimpichaya.
โดนไหมคะ
There's another one of those cross courts that Hee Jin likes.
ยังค่ะ ยังอยู่ค่ะ
That's really nicely defended.
เกาหลี
And they'll get another look at this. Which way will they go?
โดนไหมคะ ทีเนี้ยโอ้โฮโดนบล็อกค่ะ
Tough take, but it worked.
We don't want to jinx them, though.
บล็อก ออกนะคะ
That's what we said at 4-4 in the first set.
Yeah,
<laughs>
that's true. And it's still early. What can happen here again? It's a take.
Well,
Oh, lovely, lovely.
โอ้โฮ
Pornpun takes it on second touch.
เซต ไวมากเลยค่ะนะคะ
so the perfect time to do it is when no one's expecting it.
เล่น จังหวะ 2 ชอบมากค่ะสวยมากเลย
You can see the middle blocker number.
นะคะลูกนี้นะคะ มา ค่ะโอ้โฮบอลล้นแล้วก็โดนค่ะสังหาร
Trying with serve, and they got every chance. They got every chance because the errors are creeping into Thailand's play now, and he knows it.
นะคะต้องยอมนะคะทุกคนถ้าบอลล้น มานะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายต้องตบอยู่แล้วค่ะ
Thailand edge closer. Down the line serve.
ลูก แรกล้นเหมือนกัน
That won't be coming back.
ค่ะ
A little duel at the net.
แต่ไทยยังรับได้นะคะ
Thailand can try and grab this with Chatchu-on, who mixes it up.
ตบมาเบาๆ
Didn't go for the big power swing.
ค่ะ
Now what's going to happen?
แก้ไปนะคะโอ้โฮ
This is a tough take. Again at the net, the containing
เกื อบๆนะคะ
block was there from Pornpun.
ไปค่ะ
And again, poor contain.
ยังโดนบล็อกอยู่นะคะ
Hataya this time. Now she can swing through.
อื้อฮือออกนะคะ
It's just a
ออก
very small light. They need points on serve.
เซตนี้นะคะ
Can they keep it alive here?
ไทย
No, they can't.
ตาม มาจน
Quick inside set. Jarasporn says, thank you very much.
นำแล้วนะคะ
I got myself a freebie.
ต้นเซตเกาหลีนำนะ เซตที่ 2 นะคะ
Sends in a deep one, and that's not a good take at all.
แต่ไทย เราก็แซง ค่ะ
Not a good take at all.
แซง ท้ายเซตนะคะ
The dink has worked.
หยอดโอ้โฮ
No, it hasn't worked. Again, they've rescued it.
ยังได้อยู่ ค่ะ
Hoisted high by Ajcharaporn, but it's not gone very deep. This should easily be picked up and surely sent back, but the block's there
โดนไหมคะ ไทย โดนไหมคะ โอ้โฮโดนบล็อก ค่ะ
Oh, come on.
again!
นะคะ เกาหลีโดนบล็อกไทย
Done here, middle blocking.
นะคะ
That's typical Thai blocking. That's how they do it.
Yeah.
โดนไหมคะไทย โอ้โฮ
Uh-oh.
เหมือน จะออกเองค่ะออกเองนะคะ
Will that take a touch? Didn't think so.
ไม่โดนทัชนะ คะทุกคน
It's another point for Korea here. I wonder if Coach Danai will be thinking Timeout as they're coming back. Well,
เกาหลีโดนไหมคะ โดนค่ะ
he's not going to have to make that call because Jarasporn again takes another quick.
โดนนะ คะ จรัส พรนั่นเองค่ะ
Using the middle at
ตบไปนะคะ ลงท้ายเซตเลยนะคะทุก
all of the right times. Korea has nothing to lose.
คน มาค่ะ
They can afford to fight.
Set point ของไทยแล้วนะคะ
Will
โอ้โฮ
go into the net, which is unfortunate.
ขนาดดูแบบไฮไลท์ยังมันขนาด นี้นะคะถ้าดูแบบเต็มๆ
And that's how the second set
นะคะ
comes to an end.
จะมันขนาดไหนคะทุกคน ในช่วงแบบแต้มที่มัน Rally
Japanese Korean libero Han Ga-hye, she's everywhere at the moment.
นะคะจะสนุกมาก ค่ะ เซต 3 ค่ะ
Here she is on service reception. That's a nice comfortable one, and it's going to be blocked out once again.
โดนไหม คะไทยโอ้โฮ โดนบล็อกค่ะ บล็อก 1
Picked up off the floor. Really good containing, and again, the block is there.
บล็อก 2 ยังรับได้ค่ะ
And Hye Jin goes for the set once again, and that's a little duel at the net, and now they can regroup.
ต้ องตีเบานะ คะ ตีแรงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าโดนบล็อกไทยตั้ง2รอบแล้วนะคะ
Picked up by Pornpun.
มาค่ะเป็นฝ่าย ไทยได้ลุกค่ะ
Setter's doing some digging. Pushed into the block.
อื้อฮือ ยังเหนียวนะคะทุกคน
There's the contain once again, so they'll switch it over to Chachu On.
ตบค่ะ
She's got no play either. Pipe attack, that's not going to work either.
โดน ไหมคะ ยังอยู่ ค่ะ
But this is hoist and hope. Now, Korea grabbing the initiative here, and there's the block again now to wipe the initiative out.
เนี่ยนะคะ แต้มแบบ Rally แบบ นี้มันมากค่ะ โดน บล็อกไทยไปเต็มๆค่ะ ทุกคน
Chachu On says,
โดนบล็อกไทยนะคะ
Nice and be strong with her shoulders.
อื้อฮื อ
Really deep serve that has to be dealt with.
โดน ไหม
And that's a lovely cross-court dig from Pimpichaya, which
โดน ค่ะเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ถ้าเชียร์แบบถ้าดูแบบสดๆนะคะ
Charaporn.
เก่งมากเลยค่ะ
She sends a floated serve in.
แบบ ถ้าแต้มที่มันบีบหัวใจไวๆจะเก่ง
It's comfortably taken, and yeah, lovely reverse set to feet.
มากเลยนะคะ เป็นของเกาหลีค่ะ เขาตบไป ท้ายเซต
Park Hyeon, the young middle blocker, ripped that one.
ท้ายสนามนะคะ
Not look comfortable.
มาค่ะ 13 แต้มเท่า กันนะคะ
Goes the lead. Last long, and they might be in more trouble here as Jong-Ah had to
โดนไหม คะหยอดมาค่ะ ไทยของเรา
adjust. More adjustments being made this time on the Thai side.
ก็ยังรับ ได้นะคะเกาหลี
Now, that's more of a
ตบค่ะโอ้โฮ
chance of a swing, but it's a comfortable take, and ripping through is
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
Pimpichaya. Really nice dig in the backcourt, but it comes over on first touch, and no way of stopping that.
อ้าย ได้ค่ะไทยได้ แล้วนะคะ
Got to be a side out here.
หัตถยานั่นเองนะ คะบอลเร็ว
And it's not going to be, or is it?
ของเราโอ้โฮ
Oh, somehow they've kept that alive off an awful take from So Wee.
บอลแรกไม่เข้า นะคะ ไทยรับล้นเหมือนโดนค่ะ
And then still going here.
แต่ก็ยังเหนียวนะคะ
Well, who's going to settle down? That was a nice push into space.
โดนไหมคะลูกนี้ ลูกนี้
And then the block comes in, and So Wee has done brilliantly with the one-handed dig.
อื้อ ฮือโดนบล็อกยัง รับอยู่ค่ะ
Big swing through.
บล็อกให้ ได้โอ้โฮ รับได้ค่ะ
What a rescue. Chachu On in the backcourt, and now Ajcharaporn.
ยังเหนียว ค่ะโดน
She can't get it, and a brilliant bit of blocking.
โอ้โฮ
Korea absolutely had to have that point, and they've got it.
ต้องยอมให้เขา นะคะ ลูกนี้ต้องยอมให้เขาค่ะ ต่างคนต่างเหนียว
She's had a couple of blocks as well.
นะคะแต่เขา
Everybody has for Thailand.
ต้องเอาที่ความแน่นอนนะ คะ
First set is Hataya.
ลูกเมื่อกี้ถ้าเป็นแต้มที่ Rally นะคะใครแน่นอน
Sends that up and over. They go for that running attack again, and it's executed much better this time with Lee Chua ripping through on that backside set.
กว่าก็ ได้แต้ม ไปนะคะ มาค่ะ
This is nervy times for the Koreans.
17-16 นะคะไทยนำ
They're still chasing down serve late in this third set.
1 แต้มนะคะทุก คน ตบ ค่ะโอ้โฮ
Can they get a point here? They might just have a play here.
ยังรับ ได้นะคะ ลูกแรงมาก
It's a tough play.
ไทยก็รับ ได้เหมือนกันค่ะ
Nothing doing.
ตบค่ะ โอ้โฮ ฝังเลย ค่ะ ชัชชุอรนะคะ
Get out of here. Chachu On
มันมากค่ะนะคะ
rips that cross court.
ตบฝังเลย
There was one in it, and now
ไม่รอดนะคะ
five of them.
Again, more
นี่ค่ะ
personnel shuffling.
มาค่ะบอลเร็วค่ะโดนบล็อกไหมคะ
Sophie goes out. That was just a complete breakdown. Absolutely no play there for Lee Chua.
อ๋อ โดน บล็อกแล้วลงฝั่งเรานะคะทุกคน
23-17.
มาค่ะ
It all unravelled pretty quickly here for the Koreans, just like It did in the second set.
มา ค่ะ โดนโอ้โห
Well, the block and away, and we are at match point, just like that.
โดน จริงๆค่ะ นะคะ 24-17 แล้วนะคะทุกคน
Chatchu-on looking to wrap it up. Oh, and has she found that?
Set point โอ้ match point
She did.
ลงด้วยค่ะ
She's been looking for that corner all match.
ลง นะคะ
She finds it, and that is the way you win a match.
ลงค่ะ ชนะไปนะคะ
Well, Son,
3-0 เซตยินดีกับสาวไทยของเราด้วยนะคะทุกคน
match.
แล้วก็มาถึงช่วงที่แบบว่า 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าสาวไทยของเราจะได้เข้าไปเล่น 8 ทีมสุดท้ายหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็ลุ้นกันหนักมากกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนก็อยากให้ไทยนะคะ เข้าไป 8 ทีมสุดท้ายนะคะ วายชอบนะคะ วอลเลย์บอลเนี่ยชอบมากค่ะนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องวายสาวสวยด้วยนะคะทุกคนนะ ก็จะมีคลิปลงในช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ในการใช้ชีวิตของเรานะคะ เนาะพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะคะ ตอนนี้หนาวมากเลยค่ะทุกคน <laughs> ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ